แอนิเมชั่นบาย พากย์นรกโดย
กับข้าวอยู่ไหนเหรอคะพี่เอ็น
ตามมาไอ้น้องเดี๋ยวก็ได้เจอเอง
ให้ตายสิแล้วเจกับเทสซ่าอยู่ไหนเหรอคะพี่
เดี๋ยวหยุดก่อนไอ้น้อง กูบอกว่าให้มึงเอาส้มตำมาไม่ใช่มะละกอตำ
เจนี่มันครั้งแรกนะที่ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเลี้ยงอะไรให้พวกเธอกินดีช่วยเลือกเมนูให้หน่อย
เออแล้วแต่เธอเลยค่ะสาว
อย่างงั้นเหรองั้นก็ส้มตำปูปลาร้า
เทสซ่าแต่เธอแพ้ปลาร้าไม่ใช่เหรอคะสาว
หืมฉันเลี้ยงให้พวกเธอกินน่ะ <gasps> เอ็น
<laughs> เอ๊ะว้าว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 
น้องเอ็นหายไปไหนมาซะนานเชียว
ดีจ้าเทสซ่า
หืม
ถ้าแกยังไม่อยากตายจงเรียกชื่อฉันออกมาซะ จากเจ้านี่ผู้หิวกระหาย
แงดุจัง
เออเป็นห่วงแทบแย่แล้วเธอมากับทรายเหรอ งั้นหนูก็ไม่ใช่แขกรับเชิญสินะพี่เอ็นเขาบอกว่าพี่จะเลี้ยงข้าวหนูกับพี่เอ็นนี่
ก็จริงค่ะสาวแต่เทสซ่าไม่ได้จะเลี้ยงเธอนะ
พี่เอ็นพี่หลอกหนูเหรอคะ
อะไรพี่ไม่ได้ตั้งใจขอโทษด้วยละกัน
เออเดี๋ยวเลี้ยงให้ก็ได้
มึงออกไปดิ
เออท่านแม่
บอกแม่มาสิว่าทำไมลูกต้องเลี้ยงขยะพวกนี้ไว้ด้วย
ขอโทษค่ะคุณแม่แต่คุณแม่ช่วยใจเย็นก่อนได้ไหมแป๊บนึง
ฮึโอ้ยตายสิ เอามันไปไกลๆตาฉันเลย อีนี่มันนางปีศาจ และช่วยเอามันไปเก็บด้วย
ไม่แม่ฟังหนูก่อนสิ
หุบปากแล้วเอาอีนี่ไปเก็บ ส่วนเธอเทซ่า เธอโดนกักบริเวณ ฮะ
ฮะ
ห้ามขัดคำสั่งแม่ถ้าไม่จำเป็น
อืมแม่ยังไม่เข้าใจช่างมันเถอะคุณนายพูดให้มันดีๆหน่อยได้ไหมคะฉันรู้สึกไม่ดีค่ะที่คุณนายพูดกับฉันแบบนั้น
แกกล้ามากเลยนะอีนางสาย แกอยากตายมากหรือไง
ว้าวว้าวใจเย็นก่อนครับคุณนายน้องผมแค่หิวนะ <laughs> น้องผมหิวก็พูดอะไรแบบนี้เลยครับ
คนอย่างมึงเนี่ยนะ
อ่า <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ <laughs>
เตรียมไปเฝ้าพระอินทร์เลยไอ้หนุ่ม
อ่าช่วยผมด้วยมันน่าสยดสยองมากอ่าอย่าทำอะไรผมเลย <laughs> เฮ้ยใจเย็นสิมันจะกระจี้นะ <laughs> แกอยากเล่นกับฉันเหรอ งั้นจัดไป ไปฆ่าปลาเลย วู้ว้าว ฉันก็ เออ เออ <laughs> เอ้ย มึงช่วยหน่อยได้ไหม กูว่าเขาตอบไม่วะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งมาจีกันสิ ฉันอุตส่าห์เล่นกับพวกนายแล้วนะ เจ้านี่ผู้หิวกระหายช่วยฉันด้วย ฮะ
ฮ่าฮ่าผมไปแกะแอนิเมชั่นมานะ
เจ้านี่ผู้หิวกระหายนั่นคุณใช่ไหม
ถ้าถามว่าใช่ไหม ฉันขอตอบว่า ใช่ เจ้านี่ผู้บรรยาอ่อนแล้วหิวกระหาย ช่างหัวชื่อมัน มึงอยากคุยอะไรกับกูคุยมา